สวัสดีค่ะ ชื่อว่านางสาวเจสสิกา นพไทยสงฆ์หรือเรียกว่าครูเจสสิก้าก็ได้ค่ะ ปัจจุบันสอนเชลโลอยู่ที่ Peterson Institute ค่ะ ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล เอก Classical Cello Performance แล้วก็เป็น Principal Cello ในมหิดล Symphony Orchestra ค่ะ รูปแบบที่ครูสอนนะคะ ก็จะเป็นเพลงคลาสสิก แต่ถ้าเกิดอยากได้เพลงป๊อปก็สามารถสอนเพลงป๊อปได้เหมือนกันค่ะ หลักสูตรที่ถนัดนะคะ ชื่อว่า Essential Elements ที่จะเริ่มโดยการใช้มือขวาในการดีดสายก่อนค่ะ ก็จะรับสอนตั้งแต่ beginner จน intermediate เลยค่ะ ครูก็จะสอนแบบเป็นกันเองนะคะ สอนแบบชิลๆ แล้วก็จะเน้นการปูเทคนิคให้แข็งแรงนะคะ เวลาเล่นเพลงยากๆขึ้นจะได้ไม่รับการบาดเจ็บค่ะ ถ้าใครสนใจอยากมาเรียนเชลโลกับคุณครูเจสสิก้าก็สามารถมาเรียนได้เลยที่ Peterson Institute ค่ะ